กดติดตามและกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะอายพามาเดินเล่นสั้นๆนะคะ สถานที่ตรงนี้เราชื่อว่า Gletscherschlucht Rosenlaui นะคะ ก็จะเห็นเขานี่สวยงามเลยนะคะ นี่ค่ะวันนี้ดอเรียนพาเดินตามดอเรียนมานะคะ ชื่อแอบอ่านยากนิดนึงถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยอ่านอีกรอบหนึ่ง Gletscherschlucht นะคะ Schlucht ก็คือเหมือนเป็นแบบว่าช่วงแบบว่าแม่น้ำแบบเลียบตาม เขาเรียกว่าไงเลียบตามเขานะคะ หรือว่าเป็นแบบน้ำตกอยู่ในแบบตรงโซนเขานะคะ จะเห็นตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินคือไม่ยากเลยนะคะ ทางเดินง่าย มันก็จะมีชันนิดหน่อยแล้วเราก็จะเห็น เขาเรียกว่าอะไรแม่น้ำอยู่ใกล้ๆนะคะ น้ำตรงนี้เย็นมากนะเพราะน้ำมันมาจากบนเขานะคะ ก็ยังเย็นอยู่นะคะ
Thitapa ทุกอย่างโอเค <laughs> สวย Bam! โอ้สวย
อันดาดาเรียน ตามดาเรียนไป Wanderweg เปิด ว้าว Laufen weiter. Good.
พอมาถึงจุดตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีให้เหมือน self-service นะคะ บริการตัวเองนะคะ ก็ถ้าไปตามชนบทเนี่ยเขาก็จะมีเปิดร้านตรงนี้นะคะ แต่ไม่มีคนขายนะ เราต้องบริการตัวเองนะคะ แต่บางที่เนี่ยเขาก็จะมีกล้องวงจรปิดไว้ดูเราด้วยนะคะ ก็แอบขโมยไม่ได้นะ อันนี้ก็จะมีแบบพวกชีสต่างๆนะคะ ของเทือกเขาแอลป์นะคะ เราก็สามารถจ่ายผ่านมือถือได้นะคะ ก็จะมีตรงนี้เป็นน้ำผึ้งนะคะ หรือว่าเป็นคุกกี้ที่เขาทำเอง คุกกี้ผลไม้นะคะ หรือว่าแยมรสต่างๆนะคะ เห็นไหมคะ แต่ละอันก็จะผูกสีสันไม่เหมือนกันเลย แสดงให้เห็นว่าโอเค อันนี้เราทำเองนะคะ ถ้าเปิดตู้เย็นมาเราก็จะเจอพวกชีสชนิดต่างๆนะคะ ที่เขาทำเองนะคะ ของครอบครัวนี้นะคะ แล้วก็พวกไส้กรอกรมควัน ไส้กรอกแห้ง อะไรพวกนี้นะคะ ก็มาอุดหนุนเขาได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นบ้านสไตล์สวิสนะคะ ข้างบนก็จะเห็นเป็นกระดิ่งวัวนะคะ ที่เขาแขวน แสดงให้เห็นว่าบ้านตรงนี้เนี่ยเขาทำพวกผลิตภัณฑ์ของนมหรือชีสนะคะ หรือเกี่ยวกับน้องวัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านทรงเก่าสไตล์สวิสเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นนมวัวนะคะ เขาก็จะใส่ถังแบบนี้เนาะ แล้วก็เราไปสวัสดีน้องวัวกันหน่อยค่ะ ตรงนั้น วัวทุกตัวที่นี่เขาก็จะใส่กระดิ่งนะคะที่คอ
โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ดูวิว
Wow.
หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ที่อายพามาเดินเล่นสั้นๆนะคะ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Läuft sie nicht? Okay.
พอยัง
Okay. Ciao, ciao.
เอาเช้าเช้า